ทริปนี้เราจะไปเจนสุดา Holiday ที่อมัน ดูล่าใช้พาสปอร์ตผิดอีกแล้วเหรอคะ
ออร่าพาสปอร์ตฉันผิดอีกแล้ว
รอบสองแล้วนะคะ กับอมันเนี่ย
อ้าว
นี่ดิรีวิวดิไอเรดกูเวอร์มากเธอดูดิ ค่ะโรงแรมได้แจ้งไหมคะว่ากิจกรรมวันนี้คืออะไร
Beach party ป่ะ
อีกนานไหมคะเนี่ย
แวว เราก็อย่าบ่นเพื่อนมากนะ
นี่
คารีก็เล่นไม่เหนื่อยเนาะ
ทุกคนกำลังซีเรียสกับอะไรรู้ไหมคะชาวเน็ต
ขอพรค่ะ
ขอพรพระจันทร์ ไปกับแอร์เอเชียกันอีกแล้ว สวัสดีค่ะ โทษค่ะโทษค่ะ พี่เจนสวัสดีค่ะ
เตรียมขอนั่งกลางๆนะยู
ได้เลยค่ะขอนั่งตรงกลางนะคะ ดูล่าใช้พาสปอร์ตผิดอีกแล้วเหรอคะ
ออร่าพาสปอร์ตฉันผิดอีกแล้ว
รอบสองแล้วนะคะ กับอมันเนี่ย
อ้าว เอา
หายไปไหนละ
เหรอฮะ อ๋อมีวีซ่าเวียดนาม
ไปค่ะ ทริปนี้เราจะคู่กันเพราะว่าเราโหวตว่าเราอายุเท่ากัน
ใช่ค่ะ เราเจนเดียวกันเฮ้ย
แล้วเราหมวยเหมือนกันด้วยไงนึกออกปะ
โอ้ยโอเคเลย
โอ้ย มันมากทริปนี้เราจะไป
โอ้ มึงห่วยมาก
เจนสุดา Holiday ที่อมัน Amanoi เหรอ
เอามาหน่อยวะ
Amanoi
เอามาหน่อยที่เวียดนามค่ะ
อมันนอยแต่เราจะไม่นอยนะคะ ทริปนี้จะนำทีมโดย ผู้ปกครองสองท่านนั้น
เขายังไม่รู้ตัว
เขากำลังยุ่งอยู่
เมื่อกี้ใครเดินไปไหนก็ไม่รู้ก็บอกว่าแบบฝากพี่พอลล่าด้วยนะ
พี่พลาแบบว่าเป็นอะไรกับฉัน ฉันลูกสาม
มีปัญหาค่ะ
ไม่มีปัญหานะคะ ปัญหาคืออะไรไม่รู้จักเนาะ
คืออะไรล่ะ
นี่ ทำขนาดนี้ภรรยาให้เงินไหมคะ ทำขนาดนี้ ถึงแล้วนะคะ รอ โอ้โห บรรยากาศดีมาก ท้องฟ้าคือสวยสดใสแบบสุดๆ แล้วสนามบินน่ะเขาอลังการมากนะทุกคน แบบขนาดไม่ได้เป็นเมืองหลวงเขานะ ใช่ไหมคะพี่จริงๆ เมื่อกี้เราชมสนามบินเขาเนาะ
คะ ใช่ค่ะดีกว่าที่คิดนะอ้าวจริงๆสวยเหอะ
เออจริงขนาดไม่ใช่เมืองหลวงนะ เมืองหลวงเขาคืออะไรรู้ยัง
คืออะไรวะ
<laughs>
ฮานอย
ฟังคุณครูด้วยค่ะ ฟังคุณครู
คาริสา
อ่ะคุณครูค่ะ
เรามาเลยคันนี้ค่ะ
ปาขึ้นรถโรงเรียนกัน นี่เขาเอารถดีๆมารับเราเลยเนี่ย แถนดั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 น โห มารีวิวดีกว่าว่ารถที่เขาส่งมารับเราคือ ดีกว่าที่เราขับทุกวันนี้อีก <laughs> ซึ่งเราจะเดินทางกันทั้งหมด เจ็ดสิบห้านาที ก็คือหนึ่งชั่วโมงครึ่งใช่ไหมคะ
อันนี้ถ่ายตลอดไม่เขินเลย
อืมไม่เขินค่ะ ห้องตัวเองมันเหมือนแบบมองไปตรงนี้แล้วมันรู้สึกแบบอุ้ยสวยอะแบบ
เลยถ่ายไปเรื่อย
ชอบตัวเองเออมันเหมือนชอบตัวเองอะ ไลฟ์เลยไหม โอเคได้ เออปิดแป๊บนึงนะเดี๋ยวเขินตัวเอง โอ้ย เออฝากช่องเลยค่ะฝากช่องเลยค่ะ
ดูพี่แสดงค่ะ
อ่ะฝากช่องเลยค่ะฝากช่องเลยค่ะ
ฝากหน่อยนะคะ
ชนชน อืม เฮียมาก เดี๋ยวแฟนเขาก็จะมาทุกคนก็มีนอนเป็นคู่พี่เตยก็นอนกับพี่พาวพี่เฟย์นอนกับพี่ฟางพี่บุ๊กนอนกับ
ใช่
พี่เบส ฉันนอนคนเดียวพี่วราก็มีเพื่อนจะมา
ทุกคนเขามากันเป็นคู่หมดเลยค่ะ
เฮ้ยเรางงอ่ะทำไมเราไม่เห็นรู้เลยว่าต้องเอาคู่
ยกเว้นคาริสา
นอนคนเดียว แม่พี่เจไม่ยอมบอกนะคนเดียวไปเลย
พี่เจก็คงนึกว่าแกอยู่คนเดียวได้
ก็อยากมีเพื่อนนอนเหมือนกันนะ
มึงครั้งที่แล้วกูก็มาคนเดียวเลย
แล้วเป็นไงเจออะไรกุ๊ก
แล้วกูก็รู้สึกว่าโอเคครั้งหน้าเดี๋ยวกูเอาคนมาด้วย
กุ๊ก ชิลเนาะแบบ คือจะไปไหนอะมันดูไกลไปหมดเลยอะ
ไกลกันหมดเลยมึงแล้วของนอนไกลกันปะ ห้องนี้สวยมาก ห้องนี้มันไม่เหมือนเวียดนามอ่ะมันแอบได้ feel ยุโรปนิดนึงป่ะรู้สึกป่ะ
เนาะ feeling มันเหมือนแบบอะเหมือนทะเลยุโรปมี
จริง
ป่ามีความแบบแอฟริกันเม็กซิโกอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออมันสวยอะพาไปดูวิว
จริงจริงจริงมันสวยมาก
เฮ้ย
ๆมันลากไปทะเล เธอมันรู้ไปหมด
ปังอะสวยมากอะ ดูตรงนู้นดิดูวิวดิ โห หินน่ะธรรมชาติมากอะ นึกออกแล้วที่พี่เจมพยายามพูดห้ารอบเรื่ององค์กรยูเนสโกอะไรสักอย่างอะ
Xin chào, welcome.
สวัสดีค่ะ
This uh, your living room. You can wear the shoe.
ว้า
This one, this one is living room, and over there is your private pool.
ว โอ้ ย living room ทุกคนดูดิ นั่งดูทีวี ชิลๆสวยงาม ปังปุมาก คนจริงๆเราก็ต้องชุดว่ายน้ำกันสับเดี๋ยวตรงนี้ป่ะ Private pool เวอร์มากเธอดูดิเนี่ยอันจริงนะ
กำลังจะไปห้องของคาริสานะคะ เออ ไหนดูซิห้องก็ใหญ่นอนคนเดียวเหงาตายเลยแก
แกแล้วดูดิ feeling แบบมากินกาแฟหน้าห้องอะอะสมมติ
สวยมากนะเอาจริงดูวิวข้างนอกก่อน
acting ใช่ป่ะ
อ่ะ acting ตื่นมายามเช้า
ตื่นเช้ามาแล้วก็แบบจิบ ซึบซึบแล้ววิวแบบ ดูว่ามากเลยอ่ะ
เออ ห้องใหญ่มาก
น่ารักหู ดูบ่ออาบน้ำดิ
มึง
อลังการมากคือใหญ่มากอ่ะ
ใหญ่จริงๆเห็นแล้วอยากให้คุณความรักมาด้วยเลยปะ
ใหญ่มากมีตู้เสื้อผ้าสองฝั่ง จริงอยากให้ไอ้ต้ามาอยู่เป็นเพื่อนเลยอ่ะไอ้ต้า
เอ้ย
ดูห้องนอนสิคะมีห้องด้วยนะ
ทุกคนห้องเขาสวยมากจริงๆนะ
ห้องสวยมาก
เออห้องนั่งเมามอย
เออชิลมาก
แล้วมึงจะเมากับใคร
ดูวิดีโอคอลได้ปะ
เออ วิดีโอคอลแล้วกัน
จบแล้วพิธีเมื่อ
ด้วย
จบแล้วใช่
กี้ ก็เหมือนแบบจริงๆมันคือเหล้าขาวแหละเนาะ
อืมแต่เป็นแบบว่าเหมือนเป็นประมาณน้ำศักดิ์สิทธิ์
อ่าปุ๊บ แต่แต่ใช่แล้วก็
น้ำที่ผ่านกรรมวิธี
แตะที่ตัว ปัดแต่สิ่งดีๆเข้ามาพอจบปุ๊บพิธีพอน้ำระเหยหมดมือปุ๊บก็
เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเคลื่อนตัว
ปัดสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิตแล้วก็หลังจากที่เราเดินออกจากสถานที่แห่งนี้นะคะทุกคนจะ
ไปที่ดินเนอร์กันนะเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวไปนั่งต่อข้างหน้าเลย
โชคดีตั้งแต่ปีนี้จนถึงปีหน้าเลย
ขอบคุณค่ะ
เพราะเรามาเที่ยวกับ Holiday with janesuda ไงคะ
Thank you so much
มาปุ๊บออกไปมีแต่โชคดีเลยค่ะ
ค่ะ
ลุกไหมคะ หิวข้าวละเมื่อกี้เพิ่งกินข้าวไปสามชั่วโมงให้เราหิวอีกแล้ว ขอบคุณนะคะพี่เจนจัด setting ไว้เตรียมพวกเราสวยมาก
ชอบไหมชอบไหมนี่แสงสุดท้ายแล้วกลัวไม่ทันมากอยากให้มาเห็นน่ะ
อ่ะงั้นขอโปรเจคเตอร์ข้าง
Can I just put it out there?
หลังขึ้นภาพเลย
No, no, no. I was like chubby and I felt
ต่อไปเฟย์ฟางแก้วนะคะ
ในฮะฮะเอาแรงแค่ไหนคะ
แบบคอนเสิร์ตใหญ่ค่ะ
เอาเอาคอนเสิร์ตใหญ่เหรอ
ใช่
ไป
เวลเวลเหมือนฉันบ้างไหมเธอ
เต้นด้านนี้หน่อยสิ
โอ๊ยตายแล้วพี่เจนสุดา ตอนนี้ทำอะไรกันอยู่เหมือนแช่ออนเซ็นมากเลยมันไม่เหมือนมีควัน
ถ้าเป็นบ่อน้ำอุ่นคงดีนะ
ทุกคนกำลังซีเรียสกับอะไรรู้ไหมคะชาวเน็ต
ขอพรค่ะ ขอพรพระจันทร์
ขอพรพระจันทร์
มาว่ายน้ำเฉยๆ พรุ่งนี้เดี๋ยวใส่ชุดไม่สวยแล้วเอาเบอร์
พอพี่เจบอกว่าอะไรนะ ถ้าพระจันทร์เต็มดวงถ้าเราไปอยู่ในน้ำเราจะได้รับพลังอย่างเต็มที่
น้ำแสงจันทร์ใช่มาอาบแสงจันทร์
นี่ดูดิแล้วมันได้ความแบบเหลือบๆดูดิ
เหลือหน้าเงา
นี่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 
ทำไม
อีคำแก้วมันเป็นงู จบ day หนึ่งไปแล้วนะคะทุกคนวันนี้จะมา recap ให้ฟังว่าไปขึ้นเครื่องบิน flight แปดโมงใช่ไหมก็ไปถึงสนามบินหกโมงก็ ไปสนุกสนานที่สนามบินค่ะ ไปลุ้นว่าพี่พอลล่า <laughs> จะได้บินอีกไหม คือถ้าใครติดตามคลิปมาเลเซียนะคะ ที่ไปมาเลกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะตื่นเต้นเรื่องแบบพี่พอลล่าเขาเหมือนเป็นแบบพาสปอร์ตต่างชาติอะไรเงี้ย บางทีไปบางที่ถ้าเขาลืมต่อวีซ่าก็จะวุ่นวาย พอมาถึงทริปเนี้ยก็มีอีกใช้พาสปอร์ตออสเตรเลียเขาใช่ปะ แล้วก็คือแอร์เอเชียก็เป็นแบบคุณพอลล่ามีวีซ่าหรือเปล่าคะ แล้วคราวนี้พี่พอลลี่ก็คือตื่นเต้น ทุกคนก็แบบว่าไม่ไว้ใจพี่พอลล่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วกลายเป็นว่าทางทริปอะทุกคนขยับไปไหนในสนามบินก็จะแบบฝากพอลล่าด้วยนะ ฝากพอลล่าด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย พี่พอลล่าก็แบบ
ไอพออยู่อะไรกับไอเนี่ยไอลูกสาวแล้วจะมาฝากอะไรกันนะกันหนาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แต่ว่าเนี่ยคือแค่นั่งเครื่องบินนะยังสนุกมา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 กแล้วพอถึงเวียดนามใช่ไหม ก็คือดูแลแอร์เอเชียคือดูแลอย่างดีมีรถรับส่งช่วยยกแบบดูแลแบบดูแลดีมากเดินทางกับแอร์เอเชียคือแบบไว้ใจจริงๆ เพราะว่าทุกคนการที่จะบินตรงมาถึงที่นาตรังนาดัง เดี๋ยวจะไปเขียนชื่อ original ให้นะ ที่จะมาพักที่โรงแรม Amanoi เนี่ย คือมันยากมากนะ มีแค่ flight แอร์เอเชียที่มันบินตรงได้ ไม่งั้นมันต้องไปต่อเครื่องแบบนู่นนี่นั่นมีเพื่อนที่บินตามมากลายเป็นว่าเขาต้องเดินทางสิบชั่วโมงอะแค่ระหว่างทางขับรถมาคือบรรยากาศมันสวยแบบสวยอลังการมากๆแบบ landscape ทุกอย่างของมันมันคือสวยแบบหยุดพูดคำว่าสวยไม่ได้เลยทุกคน คือเราไม่มีคำพูดอะไรที่มันเป็นหลักการทางการนะ แต่แค่รู้สึกว่าอามันอะไม่ว่าเขาจะไปอยู่ประเทศไหนอะพื้นที่ที่เขาเลือกที่จะสร้างโรงแรมมันมันที่สุดอะมีความสุขรู้สึกว่าไปอามันแต่ละประเทศอะเราก็จะรับได้ถึง experience วัฒนธรรมของแต่ละประเทศแบบจริงๆอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็มาต่อที่ดินเนอร์ก็คือ <gasps> เดินมาแล้วแบบตกใจอะคิดว่าโดนขอแต่งงานอะคือมันโรแมนติกมากแบบโรแมนติกแบบสุดๆไปเลยนะ ทุกคนไปติดตามบรรยากาศเอาเองเราก็กินอาหารดินเนอร์เดี๋ยวจะแปะรูปตึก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 เมนูต่างๆ ก็อย่างที่บอกถ้าอยากจะทานเยอะทุกมื้อเวลาที่เรามาเที่ยวแบบเนี้ยก็กินไปเลยไฟเบอร์หรือโปรไบโอติกพรีไบโอติกอะไรอย่างเงี้ยกินไปเพื่อให้ระบบขับถ่ายเรามันดีลำไส้เราแบบ กระตุ้นการแบบ ขับของเสียที่มันจะแบบเหมือนอุดตันในลำไส้เราเอาให้มันออกให้หมดอะไรเงี้ยสุดท้ายค่ำคืนนี้คือพระจันทร์เต็มดวงแล้วพี่เจนก็คือบอกว่าสาวๆถ้าเราไปเล่นน้ำแช่น้ำอ่ะเราจะได้รับพลังงานของแสงจันทร์ที่มันมากระทบกับน้ำแล้วมันก็จะมาถึงเราเราจะได้รับพลังงานพวกนั้นแล้วคนที่มันงมงายอย่างพวกเราสามแบบแก๊งสาวๆอ่ะคือยังไงรีบไปหยิบชุดว่ายน้ำแล้วโดดลงน้ำกันอ่ะ ฉันอยากอยู่ในน้ำแล้วก็รับแสงพระจันทร์แล้วเราก็คิดเองว่าหรือเราลอง search Google แล้วบทสวดแบบสวดแบบ ขอพรพระจันทร์กันไหมแล้วก็มีหมอช้างขึ้นมาเราก็โอเคสวดขอพรกันแล้วก็เอออักสนุกอะไรเงี้ยพูดคุยกันเมามอยอะไรเงี้ยก็เป็นทริปที่สนุกมากๆทุกคน ตอนนี้ขอไปนอนก่อนนะ Good night Day one Day สองนะคะ กิจกรรมเช้านี้เราจะไป trekking กันค่ะ คนนี้กำลังจะโพสต์อินสตาแกรมอยู่นะคะยังเลือกไม่ได้ปัญหารูปแตก ชุดน่ารักไหม น่ารักค่ะ น่ารักไหมคะชุด trekking ทางโรงแรมได้แจ้งไหมคะว่ากิจกรรมวันนี้คืออะไร
Beach party ป่ะ
<laughs> ไปไล่องุ่นกันเหรอคะ
ไป trek ค่ะ
ไปไล่องุ่นเหรอ ไป trek
ไป trek แต่อยากให้ดูรองเท้าคาริสานะคะ
อ๋อเออที่เขาจะไป trek
ไปไหนอาคาริสาจะไปไหน
โอ้โห
ไปถ่าย ad แบรนด์เจนสุดาบนเขา
โอ้โห
เพื่อนเกลียดแล้วเนี่ย
สุดๆนะเราอะเก่งอะ
เป็นไงสวยขึ้นป่ะเมื่อวานอาบแสงพระจันทร์มา
จริงหุ่นออร่าเปล่งประกายมากแม่ว้าว Holiday with เจนสุดามันเป็นยังไงนะ มันเป็นอึดอัดอยู่นะ แม่ ข้างหลังพี่ อุ้ย Holiday with เจนสุดาเนี้ย ad แม่
The Face ก็ The Face เถอะเออ
Holiday with เจนสุดา
เออผ่านไหมคะพี่เจน
เออสวยมาก สวยมากอ่ะ ความพยายามของพวกเรานะ เราเดินมาเจอวิวนี้ต้องสู้นะโหเหมือนในหนังเลยอ่ะ
อ๋อโอ้โหขอโทษครับ
ไปต่อได้ไหม
ไปต่อได้เลย
ก็จะได้รูปรูปหนึ่งนะคะ ลมรักบ้าง ลมไม่รักบ้างนะ สวยมากจ้ะ
เหลือพี่เจนบ้านพี่เจนชุดเหลือง
กินข้าวกันค่ะ
สปอนเซอร์กาแฟเขาได้
อืม อืม
รักการดื่มกาแฟ
อาหารที่มีไว้ถ่ายรูปไม่ได้มีไว้กิน
ใช่แล้วเขาก็กลับกัน
โอ๊ย ร้อนมากเลยค่ะ <laughs> พี่เจโหนดให้เป็นนี่เอ่อลูกสาวกำนันเป็นเหมือนแบบ ผิดที่ผิดทาง ใส่หมวกใส่ส้นสูงเดินป่า
ใส่หมวกใส่ส้นสูงใส่สร้อย
ร้อนแบบร้อนธรรมดาไม่พอนะต้องร้อนแบบมือพัดด้วย โอ๊ยอีกนานไหมคะเนี้ย นี่เดินมาไกลแล้วนะคะ
คารีก็เล่นไม่เหนื่อยเนาะ ไม่หยุดไม่หย่อน
<laughs> เลยไม่หยุดเลย มาตามเป็นเพื่อน
แวว
แมวตามมาให้มา
เราก็อย่าบ่นเพื่อนมากนะ
นี่ เหมือนมากเหมือนมากเหมือนมาก เราไม่ร้อนไม่เหนื่อยกันเลยเนาะยังกลับมาเล่นละครระหว่างทางนี้ แต่ที่นี่ท้องฟ้ามันสวยแบบ
ฟ้ามันสีฟ้าแบบ
ทั้งวันด้วยอ่ะ
สวยมาก
โอเค cut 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 เดี๋ยวเราไปละครเรื่องใหม่กันตอนบ่ายค่ะ ตอนนี้อยู่ที่สปาของอามันนะคะ ราคามันก็จะแรงกว่าที่เราทำข้างนอกแต่ถือว่าราคาโอเคนะ แบบถ้า แปดพัน เทียบกับสปาของโรงแรมอามันนะ ถือว่าถ้าใครอยากมาอามันที่ราคาโอเคหน่อยถ้าจะคิดว่าอามันเวียดนามราคาแบบหลายกิจกรรมของเขาว่าพอพอเก็บเงินมาแล้วแบบได้ใช้คำว่าอามันแบบรับไหวอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็เลยจะมาลองแต่ว่าครั้งนี้จะไม่นวดตัวคือจะลองนวดหน้านะคะว่าเอกลักษณ์ของการนวดแบบเวียดนามมันเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวไปดูกัน Spa Day คือเขาใส่ใจแบบสบายมากทุกคนพอสปาเสร็จเขาก็มีชามาให้ใช่ปะแต่สิ่งเนี้ยคืออะไรไม่รู้เมื่อกี้ลืมถ่ายได้มาสามอันคือกินไปแล้วสองอร่อยมากเลยอ่ะเขาเหมือนเราชอบมากแล้วเราแบบดูสงสัยเขาเลยปริ้นสิ่งนี้มาให้มันคืออะไรก็คือมีแมคคาเดเมียมีลูกเดดมีอัลมอนด์มี cacao มี salt coconut oil อร่อยมากอ่ะ ซึ่งเดือนนี้เราจะอยู่กับพี่เป็ดสองทริปเลยปะเราเจอกันมาริสาอีกทริปหนึ่งให้ชาวเน็ตช่วยแยกนะคะ คนไหนพี่เบส คนไหนพี่บุ๊ก แล้ววงกันมา
ใครทายถูกครั้งที่สามมีรางวัล
โอ้โอเค รางวัลเป็นชุดอาฮาฟจากแบรนด์ นี่เขามี เออ เขามีกิจกรรมให้เล่นอีกด้วยนะ มีขนม afternoon tea แล้วก็นี่ค่ะ ทำขนมครกสด แต่มันไม่ใช่ขนมครกธรรมดา เป็นขนมครกเวียดนาม ถ้าเทียบคือเหมือนเกาหลีที่ทำแบบแพนเค้กเกาหลีอ่ะ มันจะกรอบๆ แล้วก็มีแป้งนุ่มๆอืม
อืมอืมอืม
feel แบบแบบนั้นเลยอ่ะ
มา
อืม
ใครสา
อืม ทุกคนเขาอิจฉาอาหารฉันหมดเลยเนี่ยแม่เจนสุดาน่ะ อืมที่ต่อไปค่ะทุกคนดูนี่ ว้าวสินี่ค่ะ นี่เป็น beach club ของที่นี่นะคะ แล้ววันนี้พี่เจนเขา set dinner ให้เราตรงนี้ทุกคนอลังการมาก ทริปนี้คือรู้สึกเหมือนแบบโดนขอแต่งงานตลอดเวลาที่มาคนเดียว ดูสิ สวยมาก สวยมากเลยค่ะ อ่ะ แม่ซ้อมก่อนใช่ปะ
ไม่เอาเลย
บางกิจกรรมแม่เหมือนไม่เล่นแต่พอ อันนี้แม่แบบตั้งใจเลยอะได้มา โอเค แม่
เอาเฮ้ย
เห็นป้ามาถึงต้องมีวิดีโอไง โอ้โห ถ้าแข่งเดี่ยวกันแล้วไม่รอดเนี่ย ต้องเริ่มส่งตัวแทนกันแล้วก็มาแข่งละเงินรางวัลเนี่ย ก็หารกันแล้วกันเนาะ
ตอนนี้เตยชนะพี่เนยอยู่นะคะ
โอ้ ไป ไป เออ House of Dragon เอ้ย
เหมือนมางานแต่งใครสักคนปะบรรยากาศ
ว้าวอุ้ยมีสำหรับผู้ชนะที่หนึ่งนะคะรางวัลอาโล แต่ว่า สองช็อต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 เอามาช็อตมา แล้วแต่ใบวันได้ค่ะ
ไปยิงต่อเลยธนูตอนนี้ยิงเก่งเลย
เออยิงเก่งทันที
อุ้ยได้โล่ด้วยอ่ะ นักกีฬาเวียดนามอ่ะ ติ่งติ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 งเลยนะ กลับไปเปลี่ยนแล้วนะ ไม่ต้องเล่นแบบ YouTube แล้ว เป็นนักกีฬาละ
มาเลย
ไป เดี๋ยวเดี๋ยวพอพอ
ดูฝืนใจไม่ชอบ
พอกินเสร็จ
ไม่ชอบ ไม่ชอบดื่มช็อต
กินเสร็จอย่าลืมพูดว่า Holiday with Janesuda นะ
ค่ะ ดื่มอ่ะเดิน หนึ่งสองสาม
ยังไงคะ
Holiday with Jane Suda.
โอเค โอเค ทำงานหนักไหมป้าพี่ ทำงานหนักมาก
Looking for a come up. This is fucking awesome. I'll wear your granddad's clothes.
เอาอีก เอาอีก
I look incredible.
อ่าอยู่ทะเลรอนวดแหละ นวดเท้าก่อนเลย นวดเท้าก่อนเลย เอานวดเท้าก่อนเลย
Who's you gonna choose?
โดดน้ำแล้วเลือก partner โดด
พี่ต้องโดดน้ำอ่ะ
เรียกว่าอะไรวะ
แม่ว่าพี่ต้องโดดน้ำ
เฮีย
Get the king. Yeah. You.
Technically, you're supposed to put something into a shot glass.
No, but then you กระโดดน้ำพอปุ๊บเขาตั้งกฎ
No, you're supposed to jump.
But but she made a rule, a shitty rule.
แล้ว บอกไปแล้วว่าใครได้ king ต้องกระโดดน้ำ And you can pick a friend.
And you can pick a partner to jump.
I thought uh
ไม่ฉันไม่ได้ตั้งกฎ pick a partner เขาตั้งกฎแล้วอยู่ต้องโดด
Technically,
อ๋อห่วงเสื้อ
โอ้ยห่วงเสื้อ
ห่วงเสื้อ
ห่วงเสื้อไม่อยากให้เจนสุดาเปียก อะไรอ่ะแม่
เสื้อเจนสุดา
ห่วงเสื้อ เมียเมียตอนทุ่มหนึ่ง introvert มากเลยนะ ตอนทุ่มหนึ่ง introvert มากเลยนะ
เราแค่แบบเต็มที่กับทุกบทบาท อันนี้เป็นบทบาท entertainer เราก็แบบโอเค
อ๋อ อ๋อ แม่
ตัวจริง ตัวจริง Why not?
เมื่อกี้เรียกพี่ปุ๊กว่าอะไรนะ
พี่โฟ
เออ
ก็ของแบรนด์อยู่แล้ว นี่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 
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
ทำได้ดีค่ะทำได้ดี
หนึ่งสอง
ความรักที่มั่งคั่ง ความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์แก่ครอบครัว จงเกิดกับข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า ณ บัดนี้ด้วยเถิด
บัดนี้ด้วยเถิด
สาธุ สาธุ สาธุ